เอามาทำงานทำการ นอนจดบัญชีคนเขาทำบุญ
ป้าเนี่ยไม่เอาแล้ว
ไปไหนก็ไปไปมานอนมาเวียดอยู่นี่แหละไปดิ ไปทำงงทำงานนู่นมานอนเวียดอะไรนักหนาเตียงเน่าๆกูนี่
งานยังไม่เริ่มเลย งานยังไม่เริ่มเลย
เบิ่งมันอีอีขายาวดูเบิ่งอีขายาวดูนั่นพี่น้อง สิไปเฮ็ดงานเฮ็ดการข้าวก็ให้ได้กินแล้ว ห่อข้าวก็ให้ห่อพร้อมพุ่นเด้ จักลูกไผ ไหนบอกว่าจะเข้างานสี่โมงมึงมาตายยังแต่เว้นแท้ อีกตั้งสามชั่วโมง
ยังไม่เริ่มเลยอืม
อีกสามชั่วโมงหนูกลับบ้านไปนอนไป
อืม
นู่นไปนอนกอดสามีนู่นแล้วก็ไปทำงานจะได้มีเรี่ยวมีแรง เออ อีเพนลูกมึงอ่ะว่าอ๋อล้อกูละเกินนะ กินอิ่มยังไม่พอนะกูใช้ให้ห่อข้าวไว้ด้วยเพราะว่าตอนเย็นไม่ต้องมาสารแหนบอกป้าหิวข้าวอีก เดี๋ยวพอมันเลิกงานพี่น้องพอมันเลิกงานมันส่งข้อความมาป้าหนูหิวข้าว มือใดอารมณ์ดีก็เออมากินสิ มือใดอารมณ์บ่ดีก็
ป้านั่นแหละส่งไปบอก
ไปพุ่น ไป เอ็ม เค เอ็ม เคมึงไปแม็กเมิกมึงพุ่นไป ไปแม็กโดนัลมึงพุ่น
ป้าชอบส่งมาให้กินก่อน
กินก่อนอะไรกูส่งไปเยอะเย้ยมึงแค่นั้นเองกูไม่ถามว่ามึงหิวไหมกูไม่ได้บอกเลย
เออ
แค่ส่งไปเยอะเย้ยมึงก็สารแหนอยากมากินเอง อีเด็กจุก ไหนดูซิเด็กเออเด็กจุกลูกของแม่
ตลกอ่ะ
หมดขี้แร่หมดเตาอยู่นี่ละ แม่มี่มันก็บอกไปว่นแม่ไม่ได้เลย เปลืองข้าวเปลืองน้ำนะเนี่ย เดี๋ยววันหลังนี่ต้องไปคิดเงินไม่ได้ต้องคิดเงินก่อนเข้าบ้านเลยมึงกดกิ่งปุ๊บ กูยื่นกระป๋องให้เลยหยอดเงินก่อนเข้าบ้าน <laughs> ดีไหม
อะไรไม่ให้เข้าใช่ไหม
เออ มึงตัวอันตรายเว้ย ให้กินให้ห่อสิเฮ็ดขนมให้กินบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้ ปวดแอวบ่ต้องกินนะไว้กินไว้แค่กินมันซื้อมาสองอาทิตย์แล้วป่านนี้มันจะเป็นอย่างอื่นนะมั้งมันเทศแล้วนะเออ กินข้าวอิ่มแล้วยายว่าสินอนมันก็มากดกิ่งมันก็มากินกินอิ่มแล้วก็เลยไล่มันห่อเดี๋ยวไปคาบหนึ่งมื้อแลงเลิกงานสามทุ่มมันก็บ่ต้องมาส่งว่าป้าหิวข้าว กินอันนั้นแหละข้าวก็ให้ห่อข้าวก็ให้น้ำพริกก็ให้ อะไรก็ครบน่ะ มันสิเอาเงินไปไว้ไสมันมีครบหมดป่านนั้นมึงดูมันมานี่มันก็อิ่มห่อพร้อมมันไปบ้านแม่มันมันก็อิ่มห่อพร้อม เงินน่ะเก็บไว้แพงคือหยังนี่นี่ เวลาเงินตัวเองน่ะขี้เหนียวขี้เหนียว เวลาของเขาเนี่ยอยากจะกินอยากจะกิน
ตลกว่ะป้านี่
เด็กจุก
โอ้
อีเด็กจุก
ยก็โอเค
จุกเอ้ย นี่ถ้าอีบีอยู่นี่ก็ไล่มึงอีกแล้วนี่ไปเออเออมึงชอบกอดตัวมึงอะร้อนตัวป้ามันเย็น
เออเย็นดีนะ
คือสิขี้ขานแห้งนอกวันนี้ใส่ชุดแบบอุบาทมากเลย <laughs> วันนี้ใส่ชุดอุบาทมากเลยไปทำงานกูดูสภาพผู้ช่วยพยาบาลนี่เออดูสิน่ะ
โอ้ย
ทำไมขี้เกียจแท้เออ มองเห็นงานเขามีชุดให้เขามีหมองอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันใส่แต่ชุดนี้ไปซื่อๆดอกเลยแซวมัน อีเอออีจุก
โอ้ยป้าเนี่ย
จุก บอกซิใครงามเลิศในปัตตภีอ๋อป้าน้อยนะสิ <laughs> โอ้ยเบิดเวียกกะยองไปเนาะ